อิมัง กาสาวัง เหตวา อัปภาเชถะ มังคันเต อนุกัมปัง ปาทายะ สัพพะทุกขะ นิสรณะ นิพพานะ สัจจิกรณัตถายะ อิมัง กาสาวัง เหตวา ภาเชถะ มังคันเต อนุกัมปัง ปาทายะ นี้พระอุชาก็จะ ให้พวกเรานั่งลงพับเพียบนะลงพับเพียบ นะท่านก็จะสอนนะจะสอนสอนกรรมฐาน สอนกรรมฐานสอนวิธีปฏิบัติความเป็นสมณะเป็นสมณีนะครับ แล้วก็ นะสอนไปประมาณสักห้านาทีสิบนาทีก็ว่าไปเราก็พนมมือฟังนะครับพนมมือฟังด้วยท่าที่ เรียบร้อยนะไม่เล่นไม่แกะไม่เกาไม่ขยุกขยิกโอ้จะมาคันก็มาคันในช่วงนี้นะเออแต่ก่อนมันก็ไม่คันนะตอนพระอุปชาสอนชอบคันยังไงไม่รู้เป็นไร นะเดี๋ยวก็คันหูเดี๋ยวก็คัน เล็บเดี๋ยวก็คันนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ห้ามคันนะใครจะคันก็รีบเกาให้มันเสร็จเรียบร้อยเข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับ อ่าทีนี้พระอุปชาก็จะให้กรรมฐาน นะท่านก็จะให้เราว่าตามว่าตามนะครับ เกสา โลมา นาขา ทันตา ตะโจ
คันแล้วคันแล้ว
เกสาแปลว่าผม
คันหัวก่อนเพื่อนนะ
โลมาแปลว่าขน
ไม่คัน
นาขาแปลว่าเล็บ ทันตา ทันตาแปลว่าอะไรวะ ทันตา ทันตาอ๋อฟันฟันทันตาทันตแพทย์ ทันตาเนี่ยฟันตะโจ ตะโจ ตะโจนี่ หนังหนัง นะหนัง นะครับ ว่าโดยอนุโลมอันนี้ว่าโดยอนุโลมว่าโดยปฏิโลมก็คือว่าย้อนกลับนะครับ ตะโจ
มีความกล้าหาญ
ทันตา
อ๋อ
นะขา
วิชาก็จะต้อง
โลมา เกสา นี่ก็ให้พวกเธอทั้งหลายพิจารณานะครับทีนี้ท่านก็
แค่ตอนนี้อากาศยังขนาดนี้หนาวเลย
แล้วแก้วนี้แหละโอ้ยข้าวใกล้แดกเลยเหรอ
จะคล้องอังสะให้นะคล้องอังสะให้
โอ้แล้วพรุ่งนี้จะขนาดเช้าอ่ะ
ก็ให้พวกเราแกะ
เออ
แกะนะครับแกะชุดผ้าไตรเนี่ยมันจะมีอังสะนะอังสะก็คือผ้าที่มันเบี่ยงมาเหมือนเสื้อกั๊กข้างในรู้จักไหมครับเขาเรียกว่า อังสะนะรู้จักอังสะไหม
เออเอามาดู อาจารย์มาดูแล้วกันนะเนาะสาธิตดูเลย
เอามา
เอามาแกะสาธิตเลย
มันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนเสื้อกล้ามพระนะรู้จักไหมเคยเห็นไหม
อ่า
เออที่พระใส่แบบเหมือนเสื้อกล้ามบางๆอ่ะเขาเรียกว่า อังสะอ่าถ้าผ้านุ่งเรียกว่าอะไร สบงถ้าผ้าห่มเรียกว่าอะไร อ่าถ้าผ้าที่รัดตรงนี้เรียกว่าอะไร
แล้วหนาวบอกมีเสื้ออย่างนี้ไหม
ผ้ารัดอกนะแล้วอันนี้เหมือนเข็มขัดนี่เรียกว่าอะไร อ่ารัดประคตอ้าวรู้จักนี่หว่า
เป็นผ้าไหมเต็มเลย
ไม่ต้องสอนแล้วเนี่ย
อ๋อใช่ หนาว
เออ ไหนใครเคยบวชแล้ว ไม่เคยบวชเลย อ่าโอเคโอเคอ่าพรุ่งนี้ท่านก็จะคล้องอังสะให้นะท่านก็จะคล้องอังสะให้เราก็เข้ามาทีละแถวนะครับดึงอังสะออกมาจากจาก จาก
<laughs> จะรอดไหมเนี่ย
แล้ว
จะหลับจะหลับเนี่ยจะหลับ
อันนี้จะรอดไหมเนี่ย
เราก็จะเข้ามาทีละแถวเหมือนเดิมอ่าแถวนี้มาก่อน อ่าแถวนี้มาก่อนท่านก็จะ
มันจะรอดวะเนาะงานเนี้ย
เอาอังสะคล้องให้
ไอ้มันช้ากับเพื่อนนะอาจารย์
โน้นไปห่มผ้าข้างหลังนู่น
มาช้ากับเพื่อนนะ
คล้องให้
เออจะช้า
คล้องให้เลือดอย่างนี้อ่าไปโน้น แล้วก็อุ้มผ้าไปนะอุ้มผ้าไปนะครับผ้าผ้าที่เราเราให้จะอุ้มแล้วก็ไปห่มผ้าข้างหลังทางโน้นนะครับ พอเข้าใจไหมครับประมาณนี้ เออ
เออทำอะไรก็ได้ขำๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะอัพลง YouTube เลย
อ่าทีนี้เข้ามา
เออทำเงี้ยเอ้ย
เออ
ทำไงขำๆเลยอัพลง YouTube ให้เออ
อ้าว
ไอ้น้องคนเนี้ย ไอ้ท่าขัดสมาธิอะไรนะเพชรอะ
อ่านั่งลงนั่งลง
เออทำสวย
โยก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 มันทำเหมือนมันทำเหมือนตลกอะ
ทำได้
นะ
เออ
ยกยกขึ้นยกลงยกขึ้น
ทีนี้ ก็จะมาถึงขั้นตอน
เนี่ยไม่ได้ ขามันออก
รับศีลนะเราก็จะรับศีลเท่าไหร่ครับ
ขาอ่อน
ศีลสิบสามเณรศีล สิบเป็นฆราวาสญาติโยมศีล อ่าห้าแม่ชีศีล แปดพระศีล เออสองร้อยยี่สิบเอ็ดรู้นี่หว่า พรุ่งนี้เรารับ
ต่อรองได้ไหม
สิบนะครับสิบสิบ ทีนี้
<laughs> ต่อรอง
เริ่มต้นด้วยท่ายืนยืนพนมมือนะครับพนมมือ
เด็กสันแตกหมด ต่อรองเด็กเหลือข้าวแล้วกันว่ามาม่า
มาม่า หรือก็มาม่าเลย
มาม่าโอเลี้ยง
โอ้บวชภิกษุณีไปเกิดเป็นผู้หญิงนี่
อะไรสบู่เหรอ
ไหน
อะไรชู่
เออ
อ่าทีนี้
หรือว่าสบู่
มีป่ะเอาป่ะ
เราว่านะท่านจะอยู่จะอยู่ที่
ไม่เอา เฮ้ยเอาเอาไว้ก็ได้เผื่อเผื่อไว้พรุ่งนี้
ท่ายืนท่ายืนนะครับ
ร้อน
เราว่าพร้อมกัน อาหังพันเต สรณสีลัง ยาจามิ ทุติยัมปิ อหังพันเต สรณสีลัง ยาจามิ ตติยัมปิ อหังพันเต สรณสีลัง ยาจามิ
ยาจามิ
ต่อไปก็ว่าตามพระอุปัชฌาย์พระอุปัชฌาย์ก็จะตั้งตาลปัตรขึ้นนะก็จะตั้งให้นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตว่าไปเราก็ว่าตามท่านตั้งนะโมสามจบก่อนหนึ่งสองสาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
มันก็จะเรียงพุทธังธัมมังสังฆังนะ ทุติยัมปิตติยัมปินะอย่างเช่นทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิอย่างเงี้ยเราก็เริ่มที่ทุติยัมปิพุทธังทุติยัมปิ ธัมมัง ตติยัมปิสังฆังอย่างเงี้ยนะครับสามรอบอย่างละสามรอบพูดง่ายๆก็รวมเป็นกี่รอบครับ
เก้า
เก้าเก้ารอบเก้ารอบว่าตามนะครับ เริ่มจากศีลทีนี้ศีล นะศีลสิบนะครับ ปาณาติปาตา
ปาณาติปาตา
เวระมณี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อทินนา
อทินนา
ทานา
ทานา
เวระมณี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ข้อที่สามอพรหมจริยา
อพรหมจริยา
เวระมณี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
พนมมือด้วยพนมมือด้วย ข้อที่สี่มุสาวาทา
มุสาวาทา
เวระมณี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ข้อที่ห้าสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา
เอามาไม่พร้อมกันเอาทีละคำสุราเม
สุราเม
รยมัชฌะ
รยมัชฌะ
ปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ข้อที่หกวิกาละ โภชนา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อันนี้ห้ามห้ามอะไรครับ
ห้ามกินของขบเคี้ยว
ห้ามกินของขบเคี้ยวหลัง
เย็น
หลังจากเพลไปถึงเช้าวันใหม่นะของขบเคี้ยวอาหารนะฉันฉันได้เฉพาะน้ำปานะน้ำดื่มนะครับข้อที่หกนะครับ
เที่ยงคืนกินได้เลย
ของขบเคี้ยวอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับตั้งแต่ตั้งแต่หลังเพล เราฉันเพลปั๊บอาหารของขบเคี้ยวนี่งดทุกอย่างเลยจนถึงเช้าวันใหม่เช้าวันใหม่
เที่ยงคืน
นะ เที่ยงคืนไม่ใช่เช้าวันใหม่ นะ เที่ยงคืนมันยังไม่เช้าว่า
ไอ้บ้า
ชักสดอยู่
อ่าข้อต่อไป
มาม่า
นัจจะ
นะ
คีตะ วาทิตะ วิสูกะ ทัศนา เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อันนี้ห้าม ห้ามบรรเลงดนตรีห้ามร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ห้ามโยกห้ามย่อ เออสายโยกสายย่อนี่งดนะตอนบวชเนี่ยมาย่อไม่ได้เตะเข้าฝาเลยใช่ปะเออนะ ห้ามร้องเพลงห้ามบรรเลงดนตรีนะครับ ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
น้ำเต็ม
ข้อต่อไปข้อข้อข้อแปดข้อแปดมาลาคันธะ
มา
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันดนะ
มันดนะ
วิสูกะ
วิสุกะ
ทัศนา
ทัศนา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อันนี้ก็คือห้าม ห้ามอ่ามันมีคำว่ามาลาคันธะนะครับมาลาก็คือ ดอกไม้นะห้าม ทัดดอกไม้นะเห็นไหมหลวงเจ้หลวงเจ้ทัดดอกไม้ นะอันนี้ห้ามนะครับห้าม เรื่องดอกไม้ของหอมนะปักพุงของหอม ดอกไม้เครื่องประดับต่างๆนะครับมีคำว่ามาลาคันธะวิเลปนะธารณะมันดนะวิสุ วิสุกทัศนาเวรมณีนะครับ ดอกไม้เครื่องประดับเคยเห็นพระใส่เครื่องประดับไหม ใส่สร้อยใส่แหวนใส่นาฬิกาโอ้ร้อนจังเลย แหวนพุ่งแหวนเพชรนี่ห้ามแล้วไม่ใส่แล้วนะครับหนึ่งกะรัตก็ไม่ได้สองกะรัตก็ไม่ได้นาฬิกงนาฬิกาเนี่ยไม่ได้แล้ว
อาจารย์ครับ
ยี่สิบห้าเรือนไม่ได้
อาจารย์ครับโทรศัพท์
อ่าโทรศัพท์ไม่ได้ห้ามนะครับแต่ว่า ช่วงอบรมนี่จะไม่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 ได้ให้สามเณรใช้นะถ้าจำเป็นก็ค่อยโทรหาผู้ปกครองก็ไปขอกับพระอาจารย์ นะครับ ช่วงอบรมไม่ให้ใช้เพราะว่ามันจะทำให้เรา อะไรครับ เออมันจะอยู่แต่กับโทรศัพท์เนี่ยมันไม่สนใจการอบรมไงไม่สนใจการปฏิบัติ เออ
แล้วพี่เลี้ยงอะครับอาจารย์
เฮ้ยมายุ่งเลยอย่างเงี้ยนะเออเพราะฉะนั้น
อาจารย์ครับพี่เลี้ยง
นะ ก็พี่เลี้ยงให้ใช้ได้เพราะว่า
พบ
ให้
พบเลย
ประสานงานนะครับ อ่ะข้อที่ข้อที่สิบนะครับ เอาว่าต่อชาตรูปะ
ชาตา
รัชตะ ปฏิคหนา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อันนี้ก็คือห้าม
ห้าม
จับเงิน
จับเงิน
นะจับเงินจับทอง ในความหมายของคำว่าเงินทองนี้อ่ะทีนี้ฟังให้เข้าใจนะพวกเณรฟังให้เข้าใจถึงยังไม่เนียนมากฟังให้เข้าใจ คำว่าเงินทองในความหมายนี้คือ เงินทองที่เป็นแร่เงินแร่ทองนะไม่ใช่เงินทองที่เป็นธนบัตรนะ อันนั้นคือสิ่งที่สมมุติใช้แทนเงินแทนทอง ที่บอกว่าห้ามจับเงินทองในความหมายนี้คือแร่เงินแร่ทองที่เอามาทำเป็นเครื่องประดับ นะเข้าใจไหมครับ เออไอเงินทองที่ที่เอามาทำเป็นเครื่องประดับเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นกำไลเป็นอะไรพวกนี้พระจะไม่ใช้นะครับไม่ใช้ นะแต่เงินที่มันเป็นธนบัตรเนี่ยคือสิ่งสมมุติแทนเงินอันนี้จะพิจารณาใช้เป็นอย่างเป็นอย่าง นะเอาไว้เป็นของกลางแทนแทนอะไรบ้างหนึ่งแทน อาหารสองแทน เครื่องนุ่งห่มสามแทนที่อยู่อาศัยสี่แทนอะไรครับยารักษาโรคนะก็คือเอาเอาธนบัตรเนี่ยไปแลกเป็นสี่อย่างนี้ เป็นเป็นเครื่องดำรงชีวิตของสมณะเพศพอเข้าใจไหมครับ
อยากแก้ไอ
พอเข้าใจไหม เออที่เราอาจจะเคยได้ยินข่าวว่าพระไม่ให้จับเงินเณรไม่ให้จับเงินจับทองเนี่ยคือเงินทองในความหมายนี้นะไม่ใช่เงินทองในความหมายของที่เป็นธนบัตรที่เป็นเหรียญกษาปณ์ นะอันนั้นเป็นเงินทองที่ที่โลกเขาสมมุติขึ้นนะเพื่อเป็นของกลางในการแลกเปลี่ยนสิ่งของ นะมันไม่ใช่ความหมายของเงินทองที่ที่เป็น แร่เงินแร่ทองที่มาทำเป็นเครื่องประดับนะจะสังเกตว่า เป็นพระเป็นเณรเนี่ยเขาจะไม่ใส่ ไม่ใส่ ไม่ใส่กำไลไม่ใส่สร้อยไม่ใส่แหวน นะครับ เออจะไม่มีพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เข้าใจเนาะ
ใช่เวลาเราจะปฏิบัติ
ก็ไม่ใส่เลยครับทั้งชีวิตไม่ใส่เลยไม่ใส่เลย
ลอง
อะไรนะ
ลอง
ล่องหน อะไรวะ
อยู่เลย อยู่บนหอกรรมฐาน
ตอนไหน
เออ
อ๋อ อ๋อเจ้าไปมาแล้วใช่ไหม อ๋อ เออแสดงว่าเขาไม่ได้ศึกษา
ไม่เกี่ยวกับ
คือหมายถึงหมายถึง หมายถึงเครื่องประดับนะ เออ ไม่ได้หมายถึงที่เขาเปลี่ยนชุดใส่กางเกงเวลาเขาปฏิบัตินะ เออ แสดงว่าเขา
เกงเกงใน
เขาไม่ได้ศึกษา อันนั้นก็ใช้ใช้เฉพาะเวลาเวลาฝึกเวลาปฏิบัติ เออ อ่ะเนาะอันนี้ก็ประมาณนี้ศีลสิบของสามเณรพอเข้าใจไหมครับ
ใหญ่ครับ
เออเข้าใจเนาะก็เอาไว้ถือเป็นข้อปฏิบัติสามเณรแปลว่าอะไร
นอนเนื้อของ
ฮะ
เรา
อะไรนะ
เรากร
เราก็ สมณะเออ
อืมเราเนี่ย
เป็น เออเป็นเหล่าเป็นกอเป็นเหมือน
เนื้อเหมือนกันไหมล่ะ
เป็นเชื้อเป็นไขนะ
เออ
คือจริงๆจริงๆเนี่ยพระอาจารย์เล่าให้ฟัง อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เลย นะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออเอาเข้ามาเข้ามาข้างหลังขยับเข้ามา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  เดี๋ยวพระอาจารย์เล่าให้ฟัง
นั่งฟังพระเทศน์ยาวไป เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เนี่ย เออ น้องของเราเคย ไม่มีส่วนตัว
เข้ามาเข้ามา ตั้งใจฟังเดี๋ยวพระอาจารย์จะพูดไม่ไม่เยอะหรอกนะ
ไงพี่ติเพชรเย็นไหม
จะบอกพวกเราว่า
เย็น เช้ายิ่งไอ้นี่เหมือนนู่นเลย
จะบอกพวกเราว่าศีลสามเณรนี้
ชาหอนแก้วหนาวกว่านี่
แค่แค่นี้สะดุ้งเลย
สำคัญนะลูก สำคัญเพราะว่าพุทธศาสนาเราเนี่ยที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะ
อ้าว ไม่ต้องถามแอร์แล้วกัน
ที่เห็นดำรงอยู่ได้ทุกวันนี้นะ สาเหตุมาจากสามเณรนะ เออ สาเหตุมาจากสามเณรนะ สมัยก่อนเนี่ยตอนที่พุทธศาสนาเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ประมาณสามร้อยปีนะครับเป็นยุคของยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชเคยได้ยินไหมครับ
เนี่ยโทรศัพท์ไปโยนไปไหนวะเนี่ยโทรศัพท์พี่ไหมเนี่ย
พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่มีความยิ่งใหญ่มากนะไปรบที่ไหนชนะที่นั่น นะรบที่ไหนชนะที่นั่น บางที่เนี่ยแค่บอกว่าฉันจะไปรบเนี่ย
พี่โทรศัพท์ไปไหนอัน โทรศัพท์
ยอมแพ้เลยไม่ต้องรบเลยเขากลัวขนาดนั้น พระเจ้าอโศกเนี่ยอำนาจใหญ่มากนะครับพระเจ้าอโศกเนี่ยเอานั่งดีๆนอนโอ้
ในกระเป๋ากางเกงยีนใช่ป่ะ
จะกันเหนียวเลยเนี่ยจะกันเหนียวเลย นะ พระเจ้าอโศกเนี่ย
อืมพี่ใช้อยู่
ท่านมี คุณูปการก็คือเป็นคนที่
อืมอืมอืมโทรหาเดี๋ยวโทรหา
สนับสนุน เรื่องของการทำสังคายนา
เบอร์อะไร ศูนย์เก้าสี่
สังคายนาคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ยให้มีความเป็นระเบียบจัดเป็นหมวดเป็นหมู่
ศูนย์เก้าสี่เก้าสี่เก้า
นะครับสอนง่ายพูดง่ายๆ
เก้าสี่เก้า
นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยพระเจ้าอโศกเนี่ยยังไม่ได้ศรัทธาในพุทธศาสนา
เก้าสามสามห้า
ยังไม่ศรัทธาเลยไม่รู้จักเลยนะแต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยท่านก็ ยืนที่หน้าต่าง มองไปเห็นสามเณรกำลังบิณฑบาตอยู่ ด้วยอาการที่สำรวมมาก เอ๊ะ สามเณรคนนี้นี่เป็นใครเนาะ
โอ้ย ผมไม่เคย
นะทำไมดูมีความสุขเหลือเกิน เราเป็นกษัตริย์แท้ๆทำไมเราไม่มีความสุขเลย นะ ทั้งที่มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
อะไรรถปะ
มีทั้ง พระราชวังใหญ่โต มีทั้ง
ขนมปังขนมปังอะไรมีนะก็กิน
ทรัพย์สมบัติมหาศาล
มีเอา
มีทั้งไพร่พลมหาศาล
ไปมา
ทำไมเราไม่มีความสุขเลย สามเณรตัวน้อยๆยืนบิณฑบาตทำไมดูมีความสุข อยากรู้จักก็เลยให้อามาตย์ไปนิมนต์สามเณรมา ไปนิมนต์สามเณรมา เออ สามเณรก็มานะ สามเณรก็มา พอพระเจ้าอโศกคิดดูว่าสมมติว่าตรงนี้เป็นท้องพระโรงใหญ่ๆแบบอลังการมาก สามเณรมาถึงนั่งตรงไหน นั่งตรงไหน เนี่ยบัลลังก์พระราชานั่งตรงไหน เสนาอามาตย์นั่งข้างๆ สามเณรนั่งไหน ไหน ตรงไหน ตรงไหนอ่ะให้ทาย นั่งตรงไหนอ่ะ เออ สามเณรไปนั่งตรงที่ ข้างๆ ข้างๆบัลลังก์ของกษัตริย์ กษัตริย์เห็นแค่นั้นแหละ รู้สึกประทับใจมากเลย ว่าสามเณรเนี่ย เป็นคนที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ในเพศภาวะของสามเณรเนี่ยอยู่เหนือความเป็นกษัตริย์อยู่เหนือความเป็นเสนาอามาตย์ เพราะว่าเป็นเพศภาวะที่สูง จริงๆจะนั่งตรงที่นั่งของกษัตริย์ก็ได้ นึกออกไหมครับ แต่ท่านเลือกนั่งเลือกนั่งในที่ที่ที่อ่อนลงไปนิดนึงนะพระราชาเกิดความประทับใจมากเลย โอ้ยสามเณรถ่อมตัวเหลือเกิน นะก็เลย นิมนต์ให้สามเณรเนี่ยนั่งตรงที่นั่งของพระราชา นั่งตรงนี้เลย นั่งตรงกลางเลย และให้สามเณรแสดงธรรม โอ้ คิดดูว่า สามเณรก็ตัวน้อยๆเหมือนพวกเราเนี่ยอายุสิบขวบเองนะครับ เทศให้พระราชาฟัง เทศให้เสนาอามาตย์ฟัง นะ หลังจากนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยจากที่เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ย ก็หันมาสนับสนุนพระพุทธศาสนานะ หลังจากนั้นก็สร้างเจดีย์สร้างวัดสร้างอะไรล่ะที่เป็นศาสนสถานถวายแก่พุทธศาสนา เฉพาะสร้างเจดีย์เนี่ย แปดหมื่นสี่พัน องค์ เยอะไหมครับ เยอะไหมครับ สร้างองค์เจดีย์เนี่ยเราเคยเห็นเจดีย์วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วไหมเคยไปไหม สร้างใหญ่ๆอย่างนั้นอ่ะ แปดหมื่นสี่พัน องค์ สมัยก่อน เออ ปราสาทหินแบบที่เราเห็น ตามที่เราไปเที่ยวไปอะไรกันเนี่ย สร้างทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน องค์ นะ นี่เฉพาะสร้างศาสนสถานนะ แล้วยังสนับสนุนเรื่องการทำสังคายนา สนับสนุนเรื่องภัตตาหารพระ สนับสนุนทุกอย่างเลย นี่จากสาเหตุของสามเณร เพราะฉะนั้นสามเณรสำคัญไหม สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้บวชเป็นสามเณรเนี่ย เราบุญเยอะไหมครับ เยอะไหม เยอะมากนะครับ เยอะมาก เพราะฉะนั้นเราอย่าทำเล่นนะอย่าทำเล่นเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยให้พวกเราตั้งใจนะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยนะถึงจะเหนื่อย ถึงจะคันถึงจะอยากเกา ถึงจะหิว ก็ต้องอดทน นะอดทนมากๆนะครับ พรุ่งนี้จะมีการถ่ายวิดีโอนะถ่ายวิดีโอพวกเรา ถ่ายภาพนิ่งพวกเราบันทึกเป็นประวัติศาสตร์เลย นะถ้าเรากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเกาโน่นเกานี่เกานั่นเขาถ่ายเห็นไหมครับ เห็นหมดเลย เออแล้วเขาก็อัพขึ้นไป YouTube แล้วเขาก็คนดูกันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนไอคนที่เกาเนี่ยมันก็เกาอยู่อย่างนั้นแหละนึกออกไหมครับใครดูไม่ใช่มันก็เกาอยู่นั่นแหละนึกออกไหม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอะไรยังไงก็ต้องอดทนไว้นะครับอดทนไว้ เรา เราทำครั้งเดียวนะไม่มีการว่าเออเทคหนึ่งเทคสองเทคสามไม่ใช่เหมือนการถ่ายหนังนะทุกอย่างมันจะดำเนินไปเรื่อยๆเขาก็จะบันทึกวิดีโอไปเรื่อยๆนะไม่มีการมาเอาใหม่เอาใหม่ถ่ายใหม่เอาใหม่ถ่ายใหม่อยู่อย่างนั้นไม่ใช่นะ เออผ่านแล้วผ่านเลยนะถ้าดีก็ดีเลยถ้าเสียก็เสียเลยนะ เออเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ตั้งใจเนาะอ่ะทีนี้ก็คงจะได้ให้พวกเราไปพักผ่อนนะกราบบูชาพระพร้อมกันนะครับ ว่าอรหังสัมมาดูสิพร้อมกัน หนึ่งสองสาม เดี๋ยวมันยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมพอพอมิปั๊บอัญชลีวันทาอภิวาทหนึ่งสองแล้วก็ขึ้นมา หนึ่งสองเอาใหม่เริ่มต้นใหม่เลยนะหนึ่งสองสาม กราบ หนึ่งสองขึ้น
อืม ไม่ไง อืม
กราบ
อืม
หนึ่งสองขึ้น
ภาวนาที่ได้ อยู่วัดเรา
กราบ
ภาวนา
หนึ่งสองขึ้น
เออมันไกลหายากออกมาแล้ว
ทีนี้กราบพระประธาน
เดินมาที่ไหน
เอาแบบเนี้ยบๆแบบที่พระอาจารย์สอนเมื่อกี้นะเอาเป๊ะเลยลองดูสิครับ
แล้ว
กราบพระประธานนะครับอัญชลีบรรทาวิวาทเอาใหม่นะหนึ่งสองสาม
ไม่เหนื่อย สอนเด็ก
หนึ่งสองขึ้น
อืม
หนึ่งสอง
ตั้งใจอยู่
อ่ะ แค่นี้ก็ยืนขึ้นไปทีละแถวนะเวลาเวลาเราเลิกแถวนะครับเราจะไปทีละแถว ใครที่อยู่มุมนี้สมมติประตูอยู่ฝั่งนี้ ให้ทางนี้ออกก่อนถ้าประตูอยู่ฝั่งนี้ก็ให้ทางนี้ออกก่อนเข้าใจไหมครับแต่ทางนี้ไม่ไม่ชนกันทางนี้ประตูอยู่ทางนี้ก็ทางนี้ออกก่อนไปนะครับ ไปทีละแถวเออ ไปทีละแถว ใครยังไม่กินข้าวก็ไปกินข้าวนะนะ ไป ไป ไป
ฝนมันตก
โอเค
ฝนตกไหมเนี่ย